看似简单，怒色窗口，活色成脸部，一副表情。
มันชัดไหม
เรากำลังจะเดินทางจากอำเภอเชียงคานไปที่อำเภอนาแห้วจังหวัดเลย ด้วยทางลัดบน GPS ที่ใกล้ที่สุด ใช้เวลา 2 ชั่วโมง 16 นาที ระยะทาง 108 กิโลโดยประมาณ โดยการเดินทางครั้งนี้เราใช้รถ Yamaha N-Slash 150 cc ในการเดินทาง ตลอดเส้นทางของการเดินทางของถนนสายนี้ สองข้างทางก็จะเต็มไปด้วยต้นไม้ที่ปกคลุม ใครที่ชอบธรรมชาติแนะนำให้มาถนนเส้นนี้อีกเส้น ในวันที่เดินทางท้องฟ้าก็จะเต็มไปด้วยก้อนเมฆที่จับกลุ่มรอการตั้งเค้าของฝน ตลอดเส้นทางการเดินทางมีฝนตกมาเป็นระยะๆ นี่อาจเป็นปัญหาหลักของนักเดินทางทุกคนที่กำลังเดินทางในหน้าฝนเพื่อไปดูสิ่งที่สวยงาม
เดี๋ยว เราจะเดินทางกันต่อ เพราะว่ามีแก้วมังกรด้วยแต่เราจะไม่ยุ่งกับของเขานะ เราจะไม่ยุ่งกับของเขา เพราะว่าเราแค่มาขออาศัยพักฝนเนาะ ให้ฝนมันซา เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อ เพราะว่าให้ไปถึงได้เร็วที่สุด เพราะว่าเราจะไปทานข้าวกันที่นู่นเนาะ ไป
Tell me where you're going to. To hang out with all your friends.
You don't have any secrets, do you?
ตายแล้วถนนทำทาง แต่ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราจะพยายามขับมันไปให้ได้นะ
โอ้ยเนาะ ไป เบื่อมึงจัง เอาเลี้ยวเข่าเพียมันปัดออกพุ่นก็ตกไปพุ่นหรอก โอ้ย
ตากรรม มันจะตากรรมเนาะ
เสียงรถด้วยนะ
เสียงหม้อน้ำ เสียงพัดลม
เดี๋ยวเราเริ่มเดินทางกันต่อดีกว่า เพราะว่าตอนนี้รู้สึกหิวมากๆเลย
วันดี ขอโทษทีเขาแค่จะโค้ง
เฮ้ยพี่เหรอ ว้
การมึงที่หายอีหลีสิการ
ถ้ากูลงกู ด่ามึงเนี่ย
กูแค่จะโก
Tell me where you're going to. To hang out with all your friends. You don't have any secrets, do you?
ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงอำเภอนาแห้วจังหวัดเลย แต่สถานที่ที่เราจะไปเราลืมบอกไปว่าเราจะไปไร่ของลุงนำ ซึ่งระยะทางก็ยังเหลืออีกนิดนึงไม่ใกล้ไม่ไกล แต่ดูเส้นทางที่เราเจอในตอนนี้ ถือว่าเป็นอุปสรรคมากต่อรถแบบเรา
ฮัลโหลเห็นยังวะ โอ้ อุ๊ยอาย แต่แล้ว แต่แล้วเห็นฉันยังเบรกแม่
กูเบรกแล้วมันไม่ยาก กูยังหัวดิ
อ้าว โอ้ยอายมันก็ออกไปเตี้ย โอ้ยถูกกูกันนักเดี๋ยว อุ๊ย อุ๊ย
อยู่
อุ๊ย
ไอ้เจนไอ้เจนอยู่กูแม่
เอาไป
กูฟังเพลงแล้วให้หลังตัว
อือ
ไกลอ่ะ เราน่าจะได้ยอมแพ้ตรงนี้แล้วก็ จ้างรถขึ้นไปเอาไม่ก็เดิน ดูสภาพรถเราดิตอนนี้ถนนกับ สภาพรถ สุดท้ายแล้วเราก็แพ้น็อกแล้วก็ ให้ลุงแกมารับ เตรียมขึ้นไปข้างบน โอ้โหถ้าเรายังฝืนไปต่อนะ คือทางอะ ซึ่งมัน อยากจะบอกว่าโคตรของโคตรของโคตรเละเลยนะ อันนี้ขนาดมาดูหน้าฝนนะแต่ว่าตอนนี้ไม่มีฝนตกก็น่าจะ หนักพอๆกันเนี่ยน่าจะเป็นเนินที่หนักที่สุดแล้ว เท่าที่มองมา ผมไม่อยากคิดสภาพตัวเองเลย โอ้โห บรรยากาศข้างบนนะคะ ฝนต้องเขาอีกแล้วตอนนี้เราใกล้จะ ถึงปลายทางแล้วมีจุดชมวิวอยู่ข้างบนนู้นเห็นกันไหม อย่างเงี้ยน่าจะมาถูกครั้งเนี้ยมาถูกชัวร์ๆ ไม่รู้ว่าหมอกหรือว่าฝนนะแต่สวยดี
คือมาถึงก็อยากจะบอกว่าเหนื่อยมากๆ ฝนก็ตั้งเค้าดูท่าเหมือนจะตกละ เราก็เลยต้องข้ามขั้นตอนการถ่ายวิวธรรมชาติไปก่อน แล้วก็รีบมาจัดการผูกเปล กางฟลายชีทเพื่อที่เตรียมรับมือกับฝนในคืนนี้
เออ อยู่ไหน โห วิวหลักล้าน
คือหลังจากที่ทำทุกอย่างเสร็จฝนก็ตั้งเค้าแล้วก็กระหน่ำมาแบบแรงมาก จึงทำให้ไม่มีเวลาที่จะได้ถ่ายคลิปวิดีโอเลย ก็เลยขอข้ามมาตอนนี้แล้วกัน รู้สึกว่าเหนื่อยมากๆ แล้วก็ขอนอนพักผ่อน เดี๋ยวเราไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้ามาดูกันว่าจะมีหมอกขึ้นตามที่เราคิดไว้หรือเปล่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ายังไงมาเจอกัน วันนี้ราตรีสวัสดิ์นะ เป็นตามที่คาดไว้วิวดีมากหลักร้อยเลย หลักล้านเลยก็ให้ได้ บรรยากาศก็ดีสุดๆ ส่วนลุงนำเจ้าของไร่นั้นก็ลุกขึ้นมาเปิดเพลงปลุกลูกค้าแต่เช้าๆกลัวตื่นมาดูทะเลหมอกไม่ทันหรือไงก็ไม่รู้ คือเราคิดว่ามันน่าจะเป็นจุดเด่นของลุงแกมากกว่าที่ต้องเปิดเพลงทุกวันแบบนี้นะ เวลานี้ก็ยังมีคนที่ยังนอนยังไม่ยอมตื่น เดี๋ยวเราลากันไปด้วยภาพสวยๆทะเลหมอกไร่ลุงนำแล้วกันเนาะ